สวัสดีครับ เอ ไอ เอส Pay ขอนำทุกท่านมาที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับ มาชมเกมศึก บี วาย ดี Dolphin League สาม ครับ เกมนัดที่ สิบเอ็ด ของฤดูกาลนะครับนักกีฬาทั้งสองทีมกำลังเดินสู่ลงสนามครับ กัปตันทีมของทั้งคู่นี่จอมเก่านะครับขอนแก่น เอฟ ซี เจ้าบ้านมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูครับบัณฑิตวิชาหนองงอกครับเซนเตอร์คู่รัตพงศ์ภูผารสกับทางด้านโจนาธานมันเตริโอกระรอกขาวเจ้าสนามมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันครับผู้รักษาประตูเป็นสุภวัฒน์โยคะกุลครับนักกีฬาแล้วก็แฟนบอลทุกท่านในสนามนะครับทั้งเจ้าหน้าที่ผู้บริหารทีมจะ ร่วมเขาดาวพร้อมกันนะครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง ครับ รูปเกมก็จะเป็นทางด้านขอนแก่น เอฟ ซี ครับ เจ้าบ้านจะได้เริ่มเล่นก่อนนะครับจะบุกจากทางด้าน ฝั่งซ้ายไปขวาครับ ตั้งป้อมเปิดจะให้กับสันติรัตน์ได้โมงโอ้โหทักทายจังหวะแรกครับเริ่มเกมไม่ถึงสามนาที ลูกเปิดคอร์สมาจากฝั่งขวาโอ้ยโมงไกลตรงเส้นเขตโทษเลยนะธนภัทรพาลุยเข้ามาแต่ว่าซ้อนอยู่สองสามคนฝากมาที่ปุญญโชติลองดูไหม อีกทีหนึ่งโอ้โหลูกนี้ทวุฒิ ฝากมาแดนกลางกิติชัยให้กับปีรัตพลิกได้ปีรัตลุยขึ้นมาให้กับปุญญโชติหาช่องได้ยิงอีกทีหนึ่งชนเสาแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โห โอกาสครั้งที่สามของปุญญาโชตินามจัตรัสครับแล้วก็เป็นประตูให้ขอนแก่น เอฟ ซี เจ้าบ้านขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับปีแลนให้ไปแล้ว ตั้งลำเอียงขวาถนัดปั่นครับสุภวัฒน์นี่สุดแขนแล้วฮะแต่ว่าบอลไป ชนเสาด้านในแล้วก็ ตรงตะข่ายเข้าไปแบบนี้ครับสุดสวยจริงๆครับ ปุญญโชตินามจัตรัสครับจำชื่อนี้ให้ดีนะครับ เฉลิมพงษ์ ลองหยอดเข้าไปด้านในมงเช็ดต่อได้ครับโอ้โห ดีฮะยังได้ออกแรงเซฟครับเดสินคุณจริญญาวปีครับก็เป่านกหวีดหมดสี่สิบห้านาทีแรกครับ หนีห่างเพื่อรักษาระยะและก็ความมั่นใจที่เก็บสามแต้มในนัดนี้ครับ เกมครึ่งหลังเริ่มครับ ยังทำเกมลุยต่อครับ ฝากมาที่พรหมินทร์ลองส่องไกลไหมโอ้โหได้ลุ้นทีเดียวครับจังหวะนี้ลูกยิงไกลของพรหมินทร์แก้วสง่าครับ สุดเขตนี่เอาจังหวะนี้อุ้ย โอ้โห หันมาแป๊บเดียวครับกำลังเขียนข้อมูลเปลี่ยนตัวอยู่ จังหวะลุยขึ้นมาของลิมครับเหมือนบอลจะ ได้ยิงแล้วผ่านผู้รักษาประตูไปแล้วครับแต่ว่าโจนาธานยังมาช่วยเคลียร์จาก บนเส้นหน้าปากประตูออกไปครับเป็นบอลยาวของเหมันครับเปิดยาวขึ้นมาแล้วลิมสอดขึ้นมาครับกระดกบอล ผ่านไปทางด้านบัณฑิตวิชาไปแล้วนะครับนี่ฮะ โดนหน้าแล้วกลับมากระเด้งโดนตัวอีกทีนึงครับ บอลมัน แรงเหมือนจะเข้าประตูไปแต่ว่าโอ้โหโจนาธานยัง มาช่วยไว้ได้ครับ ลิมดวลกับโจนาธานเป็นโอ้ยให้เบาหรือเปล่าโจนาธานจังหวะนี้ลิมถึงบอล แล้วชัดเจนครับโอ้โห ร้อยเอ็ดได้จุดโทษในนาทีที่แปดสิบสี่ครับ คือหลังพลาดไปแล้วลิมเหลี่ยมดีกว่าครับเหมือนจะถึงบอลแล้ว แขนกับขามันไปอยู่ด้านหลังของมา ยิงลูกนี้โอ้โหสวยจริงๆครับเฉียบขาดครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับร้อยเอ็ด พี บี ยูไนเต็ดครับตามตีเสมอได้สำเร็จครับในนาทีที่แปดสิบเจ็ดครับจากการยิงจุดโทษของเปโดอากุสโตครับ เสียบฝั่งซ้ายสามเหลี่ยมมุมบนเลยนะครับบัณฑิตวิชานี่ หมดทางป้องกันครับ โอ้โหให้ไปที่เฉลิมพงศ์ ตั้งใจจะเตะให้โดนผู้เล่นของขอนแก่น เอฟซี ครับ แต่ว่าไม่ได้ลูกเตะมุมครับผู้ตัดสินจริญญาวาปีครับก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับผลปรากฏว่าเกมวันนี้ครับ บี วาย ดี Dolphin League สาม ครับนัดที่สิบเอ็ดปิดท้ายเลกแรกขอนแก่น เอฟ ซี เจ้าบ้านครับเสมอกับทางด้านร้อยเอ็ด พี บี ยูไนเต็ดไปแบบสุดมันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแกมแล้วก็อัปเดตข่าวสารต่างๆทาง เอ เอส Play Sport นะครับ